วีดิทัศน์ ของ ศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ทางทะเลเขตหนึ่ง หรือ ศรชลเขตหนึ่ง ประเทศไทยเป็นประเทศที่ติดกับทะเลสองด้าน มีชายฝั่งยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทะเล เป็นที่ตั้งของจังหวัดชายทะเล ยี่สิบสาม จังหวัด และมีพื้นที่ทางทะเลรวมกันมากกว่า สามแสน ตารางกิโลเมตร ประเทศไทยใช้ทะเลให้เป็นประโยชน์ในด้านการคมนาคมอย่างกว้างขวาง ทั้งการเดินทางไปมาหาสู่ภายในประเทศ และการลำเลียงขนส่งสินค้าเข้าออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นประเทศที่ต้องอาศัยพลังงาน ซึ่งต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมาก และส่วนใหญ่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศโดยทางทะเล นอกจากนี้น่านน้ำไทยยังมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ มีทรัพยากรอยู่มากมาย ทั้งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และแร่ธาตุ โดยเฉพาะทางด้านอ่าวไทย ยิ่งกว่านั้นยังเป็นแหล่งประมงที่สำคัญทั้งการประมงในน่านน้ำและการประมงนอกน่านน้ำ โดยสามารถทำการประมงได้เป็นมูลค่ามหาศาล จนกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญอย่างหนึ่งของประเทศ นอกจากนี้ทะเลไทยและบริเวณชายฝั่งยังมีภูมิประเทศที่สวยงาม จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ความสำคัญของทะเลจึงเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีความต้องการทรัพยากรเพื่อเอาไปใช้อุปโภคบริโภค หรือทดแทนทรัพยากรธรรมชาติบนบกที่กำลังขาดแคลน และลดน้อยลงไปทุกวัน ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงผลประโยชน์ที่มีอยู่ในทะเล ก่อให้เกิดปัญหาเขตทางทะเลที่ตกลงกันไม่ได้ ก่อให้เกิดอุบัติภัยทั้งทางธรรมชาติ และอุบัติภัยที่มนุษย์ก่อขึ้นเอง รวมทั้งก่อให้เกิดมลภาวะทางทะเลที่ทำลายสิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศมากขึ้นเป็นลำดับ และการใช้ทะเลในการกระทำผิดกฎหมายต่างๆ ภัยต่างๆเหล่านี้ จึงจำเป็นต้องมีหน่วยงานมาคอยดูแลให้ความคุ้มครอง และช่วยเหลือ ซึ่งประเทศไทยมีหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบกับงานทางทะเลถึง สิบสี่ หน่วยงาน แต่ละหน่วยงานมีกฎหมายและอำนาจหน้าที่ที่แตกต่างกันไป แต่ขาดกำลังทางเรือและกำลังคนในการปฏิบัติงานทางทะเล การที่น่านน้ำไทยจะมีความสงบเรียบร้อย และมีบรรยากาศที่อำนวยต่อการประกอบกิจกรรมทางทะเล จำเป็นต้องมีหน่วยงานทางทะเลต่างๆของไทย ได้มีการประสานการปฏิบัติกันอย่างใกล้ชิด ดังนั้นรัฐบาลจึงมีนโยบายให้จัดตั้งศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือศรชลขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการประสานงานต่างๆเกี่ยวกับกิจกรรมทางทะเลในทุกๆด้าน เพื่อให้การปฏิบัติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่เกิดความซ้ำซ้อนในการปฏิบัติมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องโดยมีกองทัพเรือเป็นศูนย์กลางในการประสานการปฏิบัติกับส่วนราชการต่างๆโดยแบ่งเป็นสามเขตรับผิดชอบได้แก่ เขตอ่าวไทยตอนบน เขตอ่าวไทยตอนล่างและเขตทะเลฝั่งอันดามัน
สำหรับในพื้นที่ทะเลอ่าวไทยตอนบน กองทัพเรือได้มอบหมายให้กองเรือภาคที่หนึ่งกองเรือยุทธการเป็นศูนย์กลางในการประสานการปฏิบัติกับส่วนราชการต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบ โดยใช้ชื่อว่าศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตหนึ่งหรือศรชลเขตหนึ่งโดยหน่วยงานต่างๆยังคงปฏิบัติงานตามภารกิจเหมือนปกติ จะไม่ขึ้นการควบคุมบังคับบัญชาโดยตรงกับศรชลเขตหนึ่งแต่จะเป็นการประสานงานทั้งในส่วนกลางและในพื้นที่ปฏิบัติการอย่างใกล้ชิด โดยมีโครงสร้างและอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยต่างๆไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ส่วนราชการต่างๆจะแจ้งที่ตั้งวางกำลังและแผนการลาดตระเวนให้ศรชลเขตหนึ่งทราบตามห้วงเวลาที่กำหนด โดยเฉพาะเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเพื่อประสานการปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีการกำหนดข่ายติดต่อสื่อสารและตัวบุคคลที่จะติดต่อประสานงานได้โดยตรง รวมทั้งมีการประชุมเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนราชการที่เข้าร่วมปฏิบัติงานในศรชลเขตหนึ่งได้แก่ ส่วนราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบงานทางทะเล โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน คือหน่วยปฏิบัติการหลักและหน่วยปฏิบัติการร่วม หน่วยปฏิบัติการหลักได้แก่กองทัพเรือ โดยกองเรือภาคที่หนึ่งกองเรือยุทธการ กองเรือป้องกันฝั่งเขตหนึ่งกองเรือป้องกันฝั่ง กองตำรวจน้ำได้แก่ กองกำกับการหนึ่ง กองกำกับการสอง กองกำกับการสามกองตำรวจน้ำ กรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชยนาวีได้แก่ สำนักงานการขนส่งทางน้ำที่สามสาขาสมุทรสงคราม สาขาสมุทรสาคร สาขาเพชรบุรี สาขาประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานการขนส่งทางน้ำที่สี่สาขาชุมพร สำนักงานการขนส่งทางน้ำที่หกสาขาชลบุรี สาขาระยอง สาขาสมุทรปราการ สาขาจันทบุรี สาขาตราด กรมศุลกากร ได้แก่ หน่วยสืบสวนปราบปรามจันทบุรี ตราด ชลบุรี สมุทรปราการ มหาชัย ประจวบคีรีขันธ์ กรมประมง ได้แก่ ศูนย์ป้องกันและปราบปราม ประมงทะเลอ่าวไทยตอนใน จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ป้องกันและปราบปราม ประมงทะเลอ่าวไทยฝั่งตะวันออก จังหวัดระยอง ศูนย์ป้องกันและปราบปราม ประมงทะเลภาคใต้ตอนบน จังหวัดชุมพร หน่วยป้องกันและปราบปราม ประมงทะเลเกาะช้าง หน่วยปฏิบัติการร่วม กรมสรรพสามิต ได้แก่ สำนักงานสรรพสามิตจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดตราด กระทรวงแรงงาน ได้แก่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จังหวัดจันทบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดตราด จังหวัดระยอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสงคราม สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร จังหวัดจันทบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดตราด จังหวัดระยอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสงคราม สำนักงานอัยการสูงสุด ได้แก่ สำนักงานอัยการเขตสอง และสำนักงานอัยการเขตเจ็ด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้แก่ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคกลาง เขตสอง เขตสาม เขตสี่ เขตห้า สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้แก่ ด่านตรวจคนเข้าเมืองพัทยา สีชัง มาบตาพุด สมุทรปราการ สมุทรสาคร แหลมงอบ คลองใหญ่ กรมศิลปากร ได้แก่ สำนักงานโบราณคดีและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่หนึ่ง ราชบุรี ที่สี่ ปราจีนบุรี และกลุ่มวิชาการโบราณคดีใต้น้ำ ค่ายเนินวง จันทบุรี กรมป่าไม้ ได้แก่ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด เขาสามร้อยยอด หมู่เกาะช้าง หาดทรายรี และส่วนราชการอื่นๆ ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับงานทางทะเล
หน้าที่ของศรชลเขตหนึ่ง ศรชลเขตหนึ่งรับผิดชอบพื้นที่อ่าวไทยตอนบน รวมทั้งอ่าวไทยรูปตัวกอ ลงมาจนถึงเส้นแนวรอยต่อระหว่างจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลต่างๆ และกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายในพื้นที่รับผิดชอบ และประสานกับหน่วยราชการต่างๆอย่างใกล้ชิดในการดำเนินงานต่างๆ ดังนี้ การรักษากฎหมายในทะเลได้แก่ การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้โทษ การป้องกันและปราบปรามการลักลอบขนสินค้าเลี่ยงภาษีทางศุลกากร การป้องกันและปราบปรามการกระทำอันเป็นโจรสลัด การป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ การป้องกันและปราบปรามการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายประมง การป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ต่างๆ การป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคมนาคมและการขนส่งทางน้ำ การป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายสิ่งแวดล้อม การป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน การป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับสถานที่ผลิตปิโตรเลียมในทะเล การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยทางทะเลได้แก่ การรักษาความปลอดภัยทางน้ำในทะเล การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆในทะเล การคุ้มครองและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลได้แก่ การช่วยเหลือและคุ้มครองการทำประมงที่ประกอบอาชีพโดยสุจริต การควบคุมและตรวจตราการสัญจรทางทะเล การคุ้มครองแท่นขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียม แหล่งทรัพยากรทางทะเล การสนับสนุนการท่องเที่ยวทางทะเลและบริเวณชายฝั่ง การอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพแวดล้อมทางทะเล ได้แก่ การอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพแวดล้อม การป้องกันและขจัดคราบน้ำมันและมลพิษต่างๆในทะเล สนับสนุนกิจที่ตั้งเป็นศูนย์อยู่แล้ว ได้แก่ ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจปราบปรามการลักลอบนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงทางทะเล ศูนย์ประสานงานการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือประสบภัย ศูนย์ควบคุมการปฏิบัติในการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมัน และภารกิจอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล
การปฏิบัติงานของศรชลเขตหนึ่ง กองอำนวยการศรชลเขตหนึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองเรือภาคที่หนึ่งกองเรือยุทธการ กองบัญชาการกองเรือภาคที่หนึ่งกองเรือยุทธการ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีผู้บัญชาการกองเรือภาคที่หนึ่งกองเรือยุทธการ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตหนึ่ง ขอบเขตของการปฏิบัติและพื้นที่ปฏิบัติการ การปฏิบัติในการรักษากฎหมาย มีพื้นที่ปฏิบัติการด้านอ่าวไทยตอนบน รวมทั้งอ่าวไทยรูปตัวกอ ลงมาจนถึงเส้นแนวรอยต่อ จังหวัดชุมพร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีขอบเขตความรับผิดชอบอยู่ภายในทะเลอาณาเขต คือ สิบสอง ไมล์ทะเลจากเส้นฐานตรง และขยายการปฏิบัติไปถึงเขตต่อเนื่อง เขตไหล่ทวีป เขตเศรษฐกิจจำเพาะ และในทะเลหลวง กับตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายบางฉบับ ทั้งนี้เป็นไปตามกฎหมายที่ได้ประกาศให้อำนาจหน้าที่แก่เจ้าหน้าที่ไว้สำหรับภารกิจที่ปฏิบัตินั้น ให้ดำเนินการปฏิบัติอย่างเต็มที่ตามแผน คำสั่ง และกฎหมายที่ได้กำหนดไว้ภายใต้ขีดความสามารถที่กระทำได้ แนวความคิดในการปฏิบัติ ศรชลเขตหนึ่งที่จัดตั้งขึ้น มีลักษณะของการปฏิบัติงานเป็นศูนย์รวมในการประสานงานโดยส่วนราชการต่างๆ ยังคงมีโครงสร้างหน่วยงานทางทะเลต่างๆ และอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งหน่วยงานต่างๆ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการ ยังคงปฏิบัติหน้าที่นั้นๆ ไปตามปกติ โดยที่กำลังของส่วนราชการต่างๆ จะไม่ขึ้นการควบคุมบังคับบัญชาโดยตรงกับศรชลเขตหนึ่ง แต่จะเป็นการประสานงานทั้งในส่วนกลางและในพื้นที่ปฏิบัติการโดยใกล้ชิด ทั้งนี้ส่วนราชการต่างๆ จะแจ้งที่ตั้งการวางกำลังและแผนการลาดตระเวนให้ศรชลเขตหนึ่งตามห้วงเวลาที่กำหนด โดยเฉพาะเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อให้สามารถมองเห็นภาพการปฏิบัติการได้เป็นภาพรวม และเพื่อการประสานแผนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีการกำหนดข่ายการติดต่อสื่อสาร และตัวบุคคลที่จะติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยได้โดยตรง รวมทั้งมีการประชุมเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายในการดำเนินการ กำลังของหน่วยราชการต่างๆ ที่ปฏิบัติงานร่วมกันในศรชลเขตหนึ่ง จะเน้นการปฏิบัติงานทางทะเลทั้งปวง ซึ่งรวมทั้งการปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทางทะเล การช่วยเหลือประชาชน การรักษาผลประโยชน์ของชาติ การอนุรักษ์สภาพแวดล้อม และภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีการประสานการปฏิบัติในด้านต่างๆ ระหว่างหน่วยต่างๆ อย่างใกล้ชิด เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่เกิดความซ้ำซ้อนในการปฏิบัติ โดยมีศรชลเขตหนึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการประสานการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ ผลการปฏิบัติที่สำคัญของศรชลเขตหนึ่งที่ผ่านมามีผลงานที่สำคัญได้แก่ การจมเรือแพ็กวัน การขจัดคราบน้ำมันกรณีเรืออีสเทิร์นฟอร์ติจูดเกิดอุบัติเหตุชนหินฉลาม การค้นหาเรือบรรทุกน้ำมันชื่อ เอ็ม ที ฮันเวยที่ถูกโจรสลัดปล้น การจับคนร้ายชาวรัสเซียที่ปล้นธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาพัทยาใต้ การขจัดคราบน้ำมันกรณีเรือสินค้าโคชาวิจายาโดนกับเรือบรรทุกน้ำมันชื่อสกายเอส เรือบรรทุกซุงยักยอกไม้ซุง การช่วยเหลือเรือบรรทุกน้ำมันชื่ออ่าวไทยประสบอุบัติเหตุจมบริเวณเกาะจวง การช่วยเหลือเรือประมงพรวารี สี่สิบห้า ถูกเรือสินค้าชนจมเป็นต้น นอกจากการปฏิบัติงานตามภารกิจแล้วศรชลเขตหนึ่งได้จัดให้มีการประชุมหน่วยงานในศรชลเขตหนึ่งจำนวนสองครั้งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องและร่วมแสดงความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในทะเลรวมทั้งเป็นการสร้างความคุ้นเคยระหว่างหน่วยงานในศรชลเขตหนึ่ง สำหรับปัญหาที่ยังไม่มีข้อยุติในที่ประชุมได้นั้น ก็จัดให้มีการสัมมนาระหว่างหน่วยงานต่อไป และเพื่อให้เกิดแนวทางการประสานการปฏิบัติการใช้กำลังร่วมกันในทะเลและสร้างความคุ้นเคยในการปฏิบัติงานร่วมกันศรชลเขตหนึ่งจึงได้จัดให้มีการฝึกปฏิบัติการร่วมในทะเลณบริเวณอ่าวสัตหีบในหัวข้อการฝึก การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลและการค้นหาติดตามและตรวจค้นเรือที่กระทำผิดกฎหมายทางทะเล โดยกำลังที่เข้าร่วมการฝึกได้แก่ กำลังจากกองเรือภาคที่หนึ่ง กองตำรวจน้ำกรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชยนาวี กรมศุลกากรและกรมประมง ผลการฝึกหน่วยงานต่างๆสามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานในศรชลเขตหนึ่งผู้อำนวยการศรชลเขตหนึ่งและคณะจึงได้เดินทางไปเยี่ยมหน่วยต่างๆในศรชลเขตหนึ่ง และรับฟังการปฏิบัติงานตลอดจนปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องและข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อนำมาปรับปรุงการปฏิบัติงานของศรชลเขตหนึ่งต่อไป จากผลงานของศรชลเขตหนึ่งนั้นแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของศรชลเขตหนึ่งที่เพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งเป็นส่วนที่สนับสนุนให้ศรชลเขตหนึ่งสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในการปฏิบัติงานในทะเลและตามภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดี ซึ่งศรชลเขตหนึ่งขอขอบคุณทุกหน่วยงานและทุกท่านที่ให้การสนับสนุนศรชลเขตหนึ่งด้วยดีตลอดมา เหตุด่วน เหตุร้าย แจ้งศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตหนึ่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม แปด ห้า เก้า สอง โทรสาร ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม แปด เก้า หก หก และติดต่อสื่อสารทางวิทยุย่าน เอช เอฟ ความถี่ แปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ วิทยุซุปเปอร์สตาร์ สองพันสี่ร้อย ช่อง ยี่สิบเอ็ด ซี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง